สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อเนาะ พอกับช่องห้องบ่าวต้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ วันนี้เฮาเตรียมห่อขนมขนมขนมมกบ้านเฮาขนมเทียน ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าขี
สบายด
นมเทียนพี่น้อง เอ่อก็จัดเตรียมแล้วสมิวเตรียมแต่เช้าๆว้าใบตองเจ้านะพื้เบิ่งเนาะสมงามแท้ ว้าวเดี๋ยวจังพื้ให้เบิ่งใหม่พื้เด้อน้องคิด ป้าจะมางามจะใบตองนะ เป็นหกเหลี่ยมพุ่นนะ
ว่าไปเลย
<laughs> งามคือผู้ห่อบ่นักคิดอ่ะ มื้อนี้แม่ต้าพายายเฒ่าไปรักษาโตวยังบ่ทันมาเทื่อพี่น้อง เราต้องจัดการกันเองเนาะ จะได้ ความเจ็บความเป็นแขนคอทุกบาดย่างก็ว่า เพิ่นเป็นลมกะทันหันพี่น้องเอ้ยพาไปรักษาโตวเพิ่นดีขึ้นแน่แล้ว อีกสองวันเพิ่นก็จะได้กลับบ้านพี่น้องแต่ว่า ผัดถึกมื้ออันอันนี้ก่อนห่อข้าวก่อนเราก็เลย จัดการกันเองห่อข้าวก็สิได้ห่อกับแม่มีแหล้วเนาะ
แม่น
แม่นเราสิได้เอาไปห่อกับแม่มี
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วปิ้งกบปิ้งปลาไว้แล้ว
เออเป็นได้เคยเชียร์
ปิ้งกบปิ้งปลาไว้เลย
แม่น
โอ้ ปิ้ง
มาเลาะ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 กันไปห้อง
อ่ะอ่ะเตรียมซอยกันเนาะคิด ว่าใจขนมมานะ
มีมาอยู่ค่ะ
ตอนนั้นบ่าวต้าไปเอาเนื้อวัว ซอมิวเฮ็ดถ่าพี่น้องเพราะว่า
มาอยู่ข้าง
หนูน้อย ตอนนั้นมีผู้เอาหนูน้อยให้ก็เลยซอมิวได้เฮ็ด
ครั้งแรกในชีวิตที่ขัว <laughs> อันนี้คือกัน
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้คั่ว อันนั้นคือกันบ่ล่ะ
อืมแต่ละเทื่อมีแต่แม่ตาเฮ็ด
โอ้ ปั้นโอ้เอาไปบดเนาะข้าวเอาข้าวเหนียวไปบดเลยพี่น้อง เพราะว่าสาคูก็มันแพงสังคูก็ได้
แม่ ห่อหนึ่งสิบสิบพัน
สิบพัน สิบพันก็ตกอยู่ห่อละยี่สิบบาทช่วงนี้เงินเฟ้อเลยช่วงนี้ ห่อละยี่สิบบาท
ไปซื้อตะกี้ได้หาพันกีบ
แม่นตะกี้น่ะ ซื้อห่อละ
เอาอันห่อน้อยในจักหน่อยเพราะว่าสิไว้แต่บ้านเด้เฮ็ดแต่ห่อน้อยเนาะ
สิบบาทตะกี้น่ะ แต่ว่า ช่วงนี้เงินเงินเงินเฟ้อได้ถ้าเป็นเงินบาทมันก็บ่แพงห่อละยี่สิบบาท
แม่
สาคูแต่ว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายไปนำพี่น้องเฮา เอาข้าวเหนียวไปบดเอา นี่ กะว่าเฮาสิ ห่อจัก อันน่ะจักก้อนนี่ฮอดบ่ร้อย บ่ฮอดบ่
เบิ่งตามเขาเฮา
ตามข่าวว่าว่าตองน่ะห้อยหลายแล้วตอง จุดจบของคนดื้อพี่น้องกินนม มาเบิ่งปิ้งกบปิ้งปลาพี่น้องที่เฮาได้เมื่อวานนี่เด้ ปลาซ่อนปลาคอปิ้งใส่ห่อข้าวกับกบ อันนี้หนึ่งหยังนี่ อู้แทนแทนแทน หนึ่งข้าวกกก้อยบ้านเฮาแหละพี่น้อง อือยังกับควันกุ้มขึ้นมาใส่ นี่หนึ่งก้อยบ้านเฮาเขาเอิ้นก้อยหรือว่าข้าวกกก็ได้ แต่ทางไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจั่งใด เอาเบิ่งวิธีห่อของน้องคิดก็แม่ น้องคิดห่อจั่งใดนี่ อ่ามาซีมมาซีมขนมยังบ่ทันละแล้วเทื่อ
มามาเฮ็ดซอย
พอน้องอ้อนน่ะเลาะซีมขนมก่อนพุ่นน่ะ
บ่ได้มาซีมได้มาเฮ็ด
อ่ะน้องคิดห่อห่อห่อเบิ่งดูค่ะ
แล้ว
สาโธ
ใบตองใหญ่
น้องคิดก็เก่งเด้อเพิ่นก็ห่อเป็นบ่เพิ่นอ่ะพับพับ
ใบตองใหญ่ ห่อแต่พี่แล้วพี่ไก่
เฮ็ดอะไรไว้บาดนี้
ตามค่อยๆพับ
แต๊บแมบ
สมิว่าให้ห่อห่อน้อย
เออ
เออบ่
บ่ต้องสมิวเด้
บ่
เพิ่นน่ะเพิ่นห่อบักใหญ่บาดนี้เออเพิ่นเฮ็ดล็อกไว้อีกเอาปั้นปั้นปั้นมึงดูเฮ็ดอะไรโอ้ใส่มือสดๆเลยน่ะ
ๆเอาไปพับ
ล้างแล้วติมือก็ได้
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเพิ่นว่าล้างมือสะอาดเฮาจังมาบายมื้อนี้น้องคิดก็ซอยกันพี่น้องสี่คนเฮาน้องมิตรเพิ่นไปเวียกน้องมิตรกับแม่แม่มาเฮือนแล้วเพิ่นก็ไปตลาดเลย
นี่ไง
เด้ไปซอยกันห่อกันพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าบ่าวต้าสิห่อเป็นหรือบ่ต้องลองต้องลองสบายดีพี่น้อง
เสียงหลุด
ใครใจดีกับหมู่จ้อมาซอยหน่อยเด้อห่อขนมขนมเทียนขนมมกบ้านเฮาแหละ
เสียงหลุด
ลุงลุงพ่อน้องอ้อนได้ไปห่อห่อแล้วบ่
มีออนกับ
แล้วแล้วบ่โอ้ไวอีหลีเอาห่อให้ข้อยเบิ่งดูข้อยห่อลืมวิธีห่อแล้วบาด
เอามือไว้
อืม
โอ้จับนั่นบ่จับนั่นแล้วก็
ก็แล้วตรงนี้
นั่นนี่บ่
แม่แล้วแม่แล้ว
นั่นนี่เนาะ
โอเคเอา
เอามาเอออ่ะเฮ็ดได้บาดนี้นบเข้าบ่นบนั่นนี่
นบเขาครั้งหนึ่ง
อืม
นบเข้านั่นนี่
<laughs>
ฟังได้ก็ได้
เออ
หนุ่มเขานี่หนุ่มเขามัน
แล้วพับมานั่นนี่
แซ่บ
พับมานั่นนี่ห้อยคือพับไปทางข้างจัง
แซ่บ
ก็
เฮ็ดได้
แซ่บมานี่ไปแล้วก็ไปแล้ว
แวบแวบแวบไปเรื่อยๆดีกว่า
บ่แม่น
ก็แบบ
บ่แม่น
แซ่บเรียบร้อย
เอาเฮ็ดได้บัด
พับขาทั้งขาด้วยทั้งหลัง
อ่ะ
นี่
อ่ะ
ครับมานี่
อ่ะ
นี่อ้าวเบิ่งจะเฮ็ดอะไรโอ้จะเฮ็ดใบตองสานโพดเอาจับบ่สินะเบิ่ง
เอ๊ะ
นี่ก็ใบตองยาวๆ
เอาเอาแบบนี้ก็เอา
เอาขนมใส่เลยนะบ่ต้อง
พับแบบนั้นก็ได้พับเขาข้างใน
อืมเอาแบบนี้ก็ได้เนาะ
<laughs>
อย่าหัวควันออกห่อขนมบ่น้องๆหัวเบิ่งในห่อขนม
มันห่อแล้วก็ใหญ่
สังเกตของเขาเจ้าพี่น้องคืองามเนี่ยบัดเฮาห่อมันคือเป็น
ไม่
เพราะว่านั่ง
พระเจ้างามพระเจ้าก็ห่องามเลย
นะ เออเอา
นี่เห็ดก็ตองยาวๆพับลงมา
อ่า พับเอาพับลงเอาเอออ่าพับลงพับลงจะเห็นอะไรบ้างเออนั่นนั่นบ่อืมเอาเกือบเข้าใจ
แวบ <laughs>
เกือบเข้าใจฟังกะกะเกือบเข้าใจ
เดี๋ยวเข้าใจบ่ยังบ่ทันเข้าใจแล้ว
อืมยังมันเข้าใจอะเกือบเข้าใจ
นี่เอาอันนี้ยาวๆพับมาแบบ
ยาวๆเนาะ
อืม
พับเข้านั่นนี่ให้เป็นโจกนั่นนี่บ่
อืม
โอ้เห็นอะไรมาน้องขีดปั้นมาไว้งานร้อยงานร้อยจ้ะนะน้องขีดเสื้อสะเลยน้องขีดนี่เนาะ
ปั้นกองไว้กองไว้นี่นั่นเอา
ปั้น
กองไว้กระโต
เออปั้นอะไรปั้นอะไรอ่ะนี่ปั้นแล้วก็กองไว้แถวนั้นก็ได้นี่มากองเอาไว้อ่ะแล้วเขาจังรอถ่าให้ปิ้งปลาสุกสามีไปเบิ่งเนาะปิ้งปลาใหม่แล้วไปจ้ะ อ่ะ
เอาซึ่งมาใส่แล้ว
ทดลอง
ปิ้งปลาสีไม้บ่
แล้วตัวนี้นะ
นะ
ปิ้งปลาปิ้งกบค่ะ
ขับกลับ
นั่นนี่เนาะ
ขับกลับ
พับกราฟนี่เนาะ พับกราฟ
กระโดดข้างหลัง
กระทบนั่นนี่บ่
อืม
โอ้
ทบข้างไป
กระทบข้างนี้มา
กระเทิบตัวนั้นมาใส่มาเน็บ
แล้วกระทบตัวนี้มา
อ้าวบ่ถึง
โอ้ยากซ่าหลายเติบเนาะนะ
ไม่ได้มัดยาวๆมีแต่
อ่ะ
แต่ว่า
ห่อยาว ก็คือเก่าหั้นนะปะลุง
อืม แต่คือเก่าเนาะน้องขีด
แม่น
อ่ะผ้าปั้นมาเจ้านะ
มันแล้ว
ฮะ
ๆหมดแล้วสิ
หมดแล้วสั่ง
คือข่อยมันแล้ว
เฮ็ดปั้นน้อยๆเด้อเฮ็ดเฮ็ดก้อนน้อยๆ นี่
นี่หน่อยฉัน <laughs> อะไร
นี่ สมิวใส่น้ำหลายโพดมันก็เลยแล้ว
เผื่อไว้ดีเฮาในเฮาอันน่ะไว้
อ้าว
อืมใจมะพร้าวได้เลย
ป้า
บ่าวเต้าอันพามะพร้าวให้แต่
แหละ นี่น้ำมันนี่นะ
เช้าๆตื่นมาแต่เช้าๆก็พามะพร้าวพามะพร้าวโลด ก็พาให้ซองหมากแล้วก็ไปเอาซีนงัวพี่น้องเอ้ยเพื่อคั่วซีนงัวมาแล้ว
ข้าวข้าวเอาน้ำมันล้างหน้าบ่
บ่แล้ว <laughs> น้ำมะพร้าวที่น้ำมะพร้าวหาว
น้ำมะพร้าวเห็นเคยเห็นแต่เจ้าเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้า
<laughs>
เห็นบ่
หนาใช้บ่
ตอนนั้นน่ะนะ
เออ
ขนาดใช้ในในต้นเท่านี้บ่เหลือดอกน้ำมะพร้าวนี่ บ่เหลือหอมะพร้าวเลยเลยแหละ
เออ
อ่าต้องเฮ็ดก้อนใหญ่โพด
หายเบิด น้ำมะพร้าวล้างแต่งแต่งตัวอีกได้ทาแป้งอีกได้
มันตอนแบบว่าต้น
อืม
ก่อน
มะพร้าวก็สิบ่เหลือเอาขึ้นบ่ได้ซื้อห้างลงมาเลยนะ
ก่อนเขาสิเอาเขาวันพิธีเด้
เออ <laughs> พิธี
อ่า
<laughs> ยังมีพิธี
คนตายก็จะใส่น้ำมะพร้าวอะไรมันเฮ็ดแต่แมปอยู่นี่
อ๋อดูว่าบ่ตา
สามก้อนมันก็ยังเป็นคือเก่าอยู่บาดนี้อ่ะก้อนมาเจ้าน่ะก้อนมา มามามันมันมัน
โอ
เดี๋ยวมันสวยมันยังเลยนะอ่ะมา
้
ก่อมาน้องคิดก่อมา
มันสวย
เออมัน เที่ยงแล้วนี่ เขาเจ้าห่อแล้วห้างไว้เลย
ทางนี้ยังเออกระถึก
เขายังบ่แล้ว นี่ นี่
ทำในยังแต่เรากลัวบุวิเด้ว่า
โอ้บ่าวตาครับ รู้สึกว่าบ่อยากงามอยากหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ลายอยู่
น้องนี่ห่อเป็นบ่ น้อยมาสิไปปั้นหวานนี่
บ่งาม
บ่าวตาเปลี่ยนมาห่อเออมาล่ออันนี้พี่น้องมาเฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อน
ใกล้กว่าบ่อตะอยู่
แน่น้องนิดเป็นคนห่อบาดนี้ เปลี่ยนกันอ่ะ เออ เพราะว่า บ่าวตาห่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ห่อ คันเฮ็ดแบบเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ได้อยู่ อ่ะเร่งมือเร่งมือน้องคิด เพราะว่าเขาเจ้าคนอื่นเขาเจ้าแล้วหมดเลยพี่น้องเอ้ยยังแต่ ครอบครัวเฮายังบ่ทันแล้ว
แม่น
เพราะว่า ยากหลายอันหลายแนวพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหน่ดีแต่พ่อมาเมื่อเช้านี่ว่าซั่นแฮงก็สิเต็ก
พ่อบ่มาจักไผได้สิได้กินข้าว
เฮ็ดนั่นแหละเฮาก็เฮ็ดปิ้งเฮ็ดหยังเฮาแหละเฮ็ดลาบก็พอได้อยู่แต่ก็มันสิบ่แซ่บเท่าพ่อเฮ็ด บุญห่อข้าวปีนี้พัดยายเฒ่ามาเป็นใส่พี่น้องเอ้ยหักดีแต่เพิ่นไข้แน่แล้ว เพราะว่า มันเป็นเมื่อยกะทันหัน บ่าวต้าก็แล่นมาแต่โคกจนว่าสิเป็นลม เขาเจ้าโทรไปบอกว่ายายเมื่อยเพราะว่า สาวมิวกับแม่น้องอ้อนนั่นแหละย่างซ้ำนะ ย่างไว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 แท้กันเลย
แล่นบ่ไหวเด้ออันนี้
ข่อยนั่นแล่นไปบอกสาวบัวไล
อืม สาวบัวไลแหละโทรหา
เพิ่นว่า เป็นหยังนี่น่ะเป็นหยังคือแล่นแล้ว แม่ใหญ่เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นคือเก่า อ้าวอีกแล้วเลาว่าเลาก็ แล่นไป
อืม แต่ว่าเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเดี๋ยวแม่ก็เมื่อเพิ่นน่ะไปบ่าวต้าไปเมื่อวานเดี๋ยวแม่ก็เมื่อแหละ
เลาเลานั่งในนี้เลาเว้านั่งในนี้เลาว่าเมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยเลาว่า
อ๋อ
คือคนหายใจบ่ออกนี่
อืม อ่ะจังได๋ก็เร่งมือเร่งมือน้องคิด อ่ะเดี๋ยวสิซอยกันห่อก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมารอซิมนำกันเด้อมารอซิมเบิ่งขนม ถ้าเฮาห่อว่ามันสิแซ่บหรือบ่นะรอจากรอผลจากน้องๆแต่ละคนนี่แหละว่าซิมฝีมือมันสิออกมาแบบใด
อุ้ยนี่ ใส่
ปลาถ้าห่อได้หลายเติบแล้วพี่น้อง นี่ปลา เติบแล้วเบิ่งได้บ่ ปลาได้หลายเติบแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแหละ เก่งขนาด ทีมงานสาวๆเฮาเอาเก็บใส่ซึ้งเลยเดี๋ยวสิเอาไปนึ่ง ใกล้สิเบิดแล้วเนาะน้องคิดทางนี้
แม่น
นี่ข้าวเฮาก็ยังบ่หลายพี่น้องแล้วก็อันนี้ใจขนมตัวนี้
ก็ยังบ่หลายคือกัน
บ่าวต้าก็สิเอาไปนึ่งท่าพี่น้องเอ้ย ไปนึ่งซ้ำๆแบบว่า เฮาห่อแล้วก็พอดีทางนั้นสิสุกก่อนล่ะ
เราก็เลยซิมเลยแหละนะ
แม่นมารอซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเอาไปนึ่งก่อน ป๊าดได้ซึ้งหนึ่งพุ่นน่ะ หักซึ้งหนึ่งน่ะสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ซึ้งกว่าๆเองเพราะว่า เฮา
บ่ต้า
เฮ็ดบ่ได้หลาย
อำนวยทางความสะดวกแหน่เพราะพ่อแม่ก็บ่อยู่เรือนน่ะนะเฮาก็เลยเฮ็ดเอาบ่หลาย
ปีกายนี่เฮาฮ้อนรนหาใบตอง
เออ
บัดนี้นี่เต็มกระโตกยังบ่ทันเบิด
ไม่ต้องเหลือ
เออปีนี้ยังบ่ทันเบิดเพราะเอาหลายเด้ไปเอาไปนึ่งไป เออ
ซีมือแท้
ตั้งเตาได้เลย เออไอ้พายุมาเล่นนั่นน่ะ
เออดีพี่น้องลูกลูกอะจะไปหยิบไปลุงนะลูกนี่
น่ะ
หยิบไปลุงลูก
<laughs> จำดื้อ ตั้งเตาเลยทางนี้ เรียบร้อย
ปลาปิ้งกบสุก
อีกบ่โดนก็ได้รอซิมแล้วพี่น้องเอ้ยอดใจรอแป๊บเดียว เนาะ อดใจรออดใจรอ เดี๋ยวก็ได้ซิมแล้วล่ะ ปิ้งปลาเฮาก็สุกแล้ว ปิ้งปลาก็อีกบึดเดียว นี่คือปิ้งกบไว้รอใส่ห่อข้าวพี่น้องเอ้ยกับปิ้งปลาเด้ปิ้งปลายังมันเหลืออีกข้างเดียวปิ้งปลาก็สุกแล้วแหละแม่ตามาแต่อันนั้นล่ะพี่น้องมาแต่ซื้อผลไม้หักไม้มาใส่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
มาใส่อันห่อข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วก็เมื่อใส่บาตรปะลุงไว้
มาใส่บาตรนำมื้ออื่นบ่าวต้ากับสามิวกับน้องเมฆสิมาใส่บาตรให้น้องเนตน้องคิดน้องน้อยมื้ออื่น
ใส่บาตร แม่น
เป็นไดแม่ยายดีขึ้นแล้วดิ
อ๋อแม่น
โอ
ดีขึ้นแล้วมื้ออื่นมื้อก็ได้มา
้ดีขึ้นแล้ว แหน่เพิ่นสิได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ดีใจแล้วมื้ออื่นเราสิลงใส่บาตรอยู่บ่
แม่ บ่เราบ่ได้ลงเลย
อืม
ลงแต่แม่แหละ
แม่ตาสิลงใส่บาตรผม
แม่น
ยายยังบ่ให้ไปไสให้ให้ฮอดมื้อจังมาเออใส่เบิ่งแกะเบิ่งก่อนแกะเบิ่งดูหาสุกแล้วพี่น้องขนมเฮา
เทียน
เทียนสุกแล้วนี่ไงทางหน้ายังเต็มซึ้งอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาซิมนำกันเด้อเมื่อสักครู่ทุกคนเด้อเดี๋ยวเบิ่งให้น้องนิดไขเบิ่งก่อน
ใส่ปากบ่นะ
มาซิมนำกันเด้อพี่น้องขนมเทียนใส่มะพร้าวของเฮาแล้วแล้วนี่ปาดเป็นตาแซ่บบ่เลยพี่น้องเอ้ย
บ่ ไปกำลัง
ยังร้อนๆอยู่เลยแกะไว้แกะไว้เพราะว่ามันยังร้อนอยู่เอาให้น้องนิดกับน้องขีดซิมลองเบิ่งสิเป็นจังไดฮะอ่าปาดน้องน้องขีดจะมาเฮ็ดปากนั่นน่ะนะว่ามันฮะมันร้อนบ่แซ่บบ่ปาดแซ่บแฮงน้องขีดเป่าโอ้ยเดี๋ยวสิบ่าวต้าก็สิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อพี่น้องเอ้ยเตรียมใบตองใบตองห่อข้าวมานี่สิได้ขออำลาพาจากกันเด้อขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมเด้อเนาะ
สบายดี
สบายดี